ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ The King มิติอาณาจักรราชา ตอนที่ ยี่สิบเก้า นี่คือยอดฝีมือ เพียรเดินออกมาจากฝูงชนเขาก้าวเท้ายาวๆเข้าหาโอเลเกด้วยสายตาขึงโกรธพร้อมสถบด่าเสียงดัง ไอ้ขี้ขลาดเลิกพูดจาไร้สาระให้คนเขาหวาดกลัวสักทีข้าเห็นถึงความกลัวตายของเจ้าพัสดีโอเลเก้ตัวเจ้าไม่ได้กลายเป็นทาสนี่แต่ประชาชนคนธรรมดาจะทำอย่างไร ชะตากรรมที่น่าเศร้าของพวกทาสใครบ้างที่ไม่รู้ หากต้องเป็นแบบนั้นไม่สู้ตายยังดีกว่าหรือ พูดถึงตรงนี้เพียรหันไปมองซุนเฟยในดวงตาของเขาลุกโชนไปด้วยเปลวไฟ ฟาบาทภายใต้คำสั่งการของท่านข้าและเหล่าพี่น้องทั้งหลายยอมตายเพื่อปกป้องเมืองแซมบอร์ดข้าจะไม่ยอมให้ครอบครัวของข้าต้องกลายเป็นทาสให้ใครหน้าไหนมันต้องเหยียบย่ำเพียรพูดอย่างกระตือรือร้น ตอนนี้เองบรุกชายผู้ซื่อสัตย์ก็ก้าวเท้ามาข้างหน้าแล้วคุกเข่าลงกับพื้นข้างหนึ่งก่อนจะพูดอย่างจริงจัง องค์ราชาอเล็กซานเดอร์ข้าเกิร์เทอร์บรูคก็คิดเช่นเดียวกับเพียรข้ายอมตายในสงครามเพื่อฝ่าบาทแต่จะไม่ยอมเป็นทาสอย่างแน่นอน ตึง ตึง ทันทีที่บรูคสิ้นเสียงพูดเหล่าทหารที่อยู่รอบๆและชาวบ้านยากจนบางส่วนก็พากันคุกเข่าลงกับพื้น ชะตากรรมของทาสในแผ่นดินอาเซิร์ตเลวร้ายยิ่งกว่าความตายไม่เพียงถูกนายท่านซื้อขายหรือฆ่าตายตามใจ อาจจะถูกเกณฑ์เข้าไปในกองทัพเพื่อกลายเป็นทหารแนวหน้าที่ส่งไปตายหรือกลายเป็นกรรมกรใช้แรงงานใช้ชีวิตผ่านคืนวันไปโดยไม่มีความหวังจนกว่าจะป่วยตายหรือเหนื่อยตาย ลูกหลานรุ่นหลังก็จะถูกกำหนดให้กลายเป็นทาสไม่มีวันได้กลับคืนเป็นคนธรรมดาไปตลอดชีวิต ฟาบาทองค์ราชาที่เคารพพวกกระหม่อมยอมสู้ตาย เหล่าทหารมองไปยังราชาเมืองแซมบอร์ดด้วยแววตาเต็มไปด้วยความเดือดดาลเลือดพล่าน ซุนเฟยถูกฉากตรงหน้าทำให้เกิดความรู้สึกเดียวกันความวิตกกังวลในใจของเขาก็หายไปในทันทีด้วยความห้าวหาญของทุกคนถึงเวลาที่จะเขาควรจะพูดแล้วแต่ทันใดนั้น ในใจของเขาพลันกระตุกเล็กน้อย ซุนเฟยหันร่างไปมองเลขานุการบาเซิลที่ยืนนิ่งๆเงียบๆแล้วถามว่า บาเซิลเจ้าพูดมาสิว่าข้าควรเลือกสิ่งใด ปกป้องบ้านเมืองควรเลือกสู้พวกเราไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสข้าคิดว่าฝ่าบาทควรเลือกสู้ไม่ควรยอมจำนนอย่างเด็ดขาด บาเซิลพูดอย่างสงบ คำตอบนี้ทำให้ซุนเฟยรู้สึกประหลาดใจมาก เดิมทีเขาคิดว่าผีอั่งเป่าเท่าหน้าคล้ำตนนี้จะเป็นไอ้โง่สมองนิ่มเลือกยอมจำนนตามประวัติศาสตร์ของโลกเก่าพวกขุนนางชั่วๆที่มีอำนาจทางการเมืองมักจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ ใครจะรู้ว่าบาเซิลจะยืนอยู่ฝั่งที่จะสู้และน้ำเสียงก็ยังมั่นคงหนักแน่นอีกด้วย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ซุนเฟยจะมาคิดมาก เขารู้แล้วว่าถึงเวลาที่ตนเองจะตัดสินใจและเขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้ทหารที่ติดตามตนเองอย่างจงรักภักดีต้องผิดหวังได้ ดวงตาของทุกคนจับจ้องมาที่ซุนเฟยอย่างสนใจ ซุนเฟยเดินไปข้างหน้าก่อนจะหัวเราะเสียงดัง ได้ยินคำตอบของทหารข้าหรือไม่ กลับไปบอกนายท่านตูดหมาของพวกเจ้าที่มัวแต่ซ่อนหัวซ่อนหางสหักอยากได้เมืองแซมบอร์ดของบิดาก็หยิบดาบออกมาสู้กันอย่างนักรบอย่ามัวแต่เล่นเล่เพทุบายชั่วๆให้พวกเราต้องแตกแยกกันเมืองแซมบอร์ดของข้ามีแต่นักรบที่พร้อมสู้ตายในสนามรบไม่มีไอ้ขี้ขลาดยอมจำนอนอ มีแต่นักรบที่พร้อมสู้ตายในสนามรบไม่มีไอ้ขี้ขลาดยอมจำนน ประโยคนี้ทำให้บรรยากาศบนกำแพงเมืองเหมือนเปลวไฟลุกไม่อย่างเร่าร้อน ประโยคสุดท้ายที่ว่าเมืองแซมบอร์ดมีแต่นักรบที่พร้อมสู้ตายในสนามรบไม่มีไอ้ขี้ขลาดยอมจำนนประโยคเรียบง่ายทำให้ทหารที่คุกเข่าบนพื้นตื่นเต้นจนตัวสั่นทั้งร่าง รู้สึกว่าในอกมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนพรั่งพรูออกมาจนกลั้นไม่ไหวต้องโห่ร้องออกมา ใต้กำแพงเมือง สีหน้าของอัศวินทั้งสี่นายก็พลันเลี่ยนไป เหตุผลที่ชายหน้ากากเงินยอมชักจูงให้ยอมจำนนโดยที่ไม่จำเป็น ความจริงแล้วก็เพื่อยุแยงให้ความสามัคคีและขวัญกำลังใจของเหล่าทหารในเมืองแซมบอร์ดต้องแตกแยกกันให้ราชวงศ์ ทหารและคนธรรมดาไม่สามารถสามัคคีกันได้อีกเช่นนี้กองทัพก็จะสามารถตีเมืองแซมบอร์ดให้แตกได้เร็วที่จริงนี่เป็นการปล้นชิงพื้นที่การปกครองของราชอาณาจักรเซนิต หากยังล่าช้าเกินกว่านี้คงถูกราชอาณาจักรพบเข้าเสียก่อนและจะกลายเป็นฝ่ายตนนั้นที่จะต้องได้รับความพ่ายแพ้ แต่คิดไม่ถึงราชาปัญญาอ่อนของเมืองแซมบอร์ดในตำนานคนนั้นจะวางแผนใช้ประโยชน์จากอุบายของพวกเขามากระตุ้นขอวันกำลังใจของทหารตัวเองตอนนี้แผนการของชายหน้ากากเงอ นอทั้งหมดต่างก็พังไม่เป็นท่า อัศวินเกราะดำหมายเลขหนึ่งโมโหมากแค่นเสียงหัวเราะออกมา เขาสะบัดหอกยาวในมือทำให้หมวกเหล็กตรงปลายหอกกระเด็นออกไปชนเข้ากับกำแพงเมืองเสียงดังเคร้งก่อนจะตกลงมาแตกกระจาย เขาควงหอกและใช้ปลายหอกชี้ไปที่ซุนเฟยที่อยู่บนกำแพงอัศวินเกราะดำหมายเลขหนึ่งสถบอย่างยโส ไอ้พวกบ้านนอกคงไม่รู้จักการให้เกียรติกันสินะนายข้าอุตส่าห์สงสารมอบโอกาสรอดให้พวกเจ้าแต่พวกเจ้าไม่รับมันไว้ กลับเลือกที่จะตายเหมือนหมูเพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญที่น่าเศร้าของพวกเจ้าหนอนแมลงที่น่าสงสารเมื่อไรที่เมืองแตกพวกเจ้าจะต้องจ่ายราคาตอบแทนที่เลือกตอนนี้ หญิงสาวทุกคนจะถูกฆ่าต่อหน้าพวกเจ้าหัวของคนแก่และเด็กจะต้องถูกเสียบประจานและเจ้า ปลายหอกของเขาชี้ไปที่หน้าซุนเฟยแล้วพูดดูถูกว่า ไอ้ราชาปัญญาอ่อนข้าสาบานว่าเจ้าจะต้องถูกแล่เนื้อเถือหนังไปทำเป็นซุปให้ม้าของพวกข้า เมื่ออัศวินเกราะดำพูดจบเขาก็กระทุ้งม้าจะจากไป แต่เพียรที่อยู่บนกำแพงกลับถูกวาจานี้กระตุ้นให้โมโหขึ้นมาเพียรถลาไปแย่งธนูที่อยู่ในมือทหารที่อยู่ข้างๆมาแล้วตะโกนด่า ไอ้พวกลูกหมากล้ามาดูถูกฝ่าบาทของพวกข้าแล้วคิดจะจากไปง่ายๆหรือ รับธนูของข้าไปซะ ฟิว ง้างธนูยิงลูกศรออกไปเสียงยิงลูกศรไปทางด้านหลังของทหารเกราะดำแกรง หมายเลขหนึ่งหอกยาวในมือของอัศวินเกราะดำขยับปัดลูกศรที่ยิงมาอย่างง่ายดาย แล้วหันหน้าไปหาเพียรหมายเลขหนึ่งใส่แย้ยิ้ม ไอ้งอกเอ้ยพลังของเจ้ายังห่างชั้นจากข้ามากนักข้าจะจำเจ้าไว้รอก่อนเธอหลังจากเมืองแตกข้าจะเป็นคนตัดหัวเจ้ามาเสียบหอกอันนี้ เพียงมีเพียงพละกำลังเกินมนุษย์ติดตัวมาแต่เกิดไม่มีคลื่นพลังไม่ได้เป็นนักรบระดับดาวและหมายเลขหนึ่งก็เป็นนักรบระดับหนึ่งดาวมานานแล้ว พลังความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองคนเห็นได้ชัดว่าห่างชั้นกันมากเดิมทีเพียดก็ไม่อาจสร้างบาดแผลให้เขาได้ ดังนั้นหากเผชิญหน้ากันหมายเลขหนึ่งคงเอาชนะได้อย่างสบาย หมายเลขหนึ่งวางมาสูงส่งดวงตากวาดสายตามองไปบนกำแพงรอบหนึ่งอย่างดุดันก่อนจะแส่แย้ยิ้มแล้วหันกลับไป ทว่าตอนนั้นเอง เจ้าก็ทิ้งหัวไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน มีเสียงคำรามดังมาจากกำแพงเงาร่างหนึ่งกระโดดลงมาจากกำแพงเมืองเป็นประกายแสงสีฟ้าปกคลุมท้องฟ้าชั่วพริบตาร่างกลางอากาศก็สะบัดดาบในมือ ปล่อยคลื่นพลังนักรบระดับดาวลำแสงเย็นเยียบพุ่งตรงมาที่หัวของหมายเลขหนึ่งจนเขาหลบไม่พ้น นี่มัน เพียงพริบตาเดียวเงาแห่งความตายก็เข้ามาปกคลุมหมายเลขหนึ่งขมวดคิ้วเขารีบเหวี่ยงหอกยาวในมือตัวเองไปขวางดาบและคิดจะหลบหนี แต่ เคร้งเคร้งเคร้ง เสียงแตกละเอียดดังขึ้นหอกหนักในมือของอัศวินก็พลันแตกเป็นสองสามท่อนคลื่นเปลวไฟสีฟ้าสว่างวาบไม่กี่ครั้งการต่อสู้ก็จบลงแล้ว จากนั้นร่างเงานั้นก็กระโดดขึ้นกำแพงขณะที่อยู่กลางอากาศมือก็จับกำแพงไว้แล้วออกแรงดันร่างตัวเองกลับขึ้นมาบนกำแพง ขั้นตอนทั้งหมดเรียบร้อยหมดจดไม่มีรอยเลือดแม้สักนิด ทุกคนถูกเปลวไฟเมื่อกี้พาให้ตื่นตกใจ รอจนผู้คนได้สติกลับมาก็พบว่าร่างเงาที่เหมือนดั่งเทพเจ้าได้ยืนอยู่บนกำแพงในมือก็ถือหัวที่ยังคงตาค้างอยู่ นั่นเป็นหัวของหมายเลขหนึ่ง และคนที่ถือหัวนั่นก็คือยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองแซมบอร์ดนักรบระดับสามดาว แฟรงค์ แลมพาร์ด พลังที่แข็งแกร่งของเขาทำให้ทุกคนในสนามรบต่างพากันตกใจ ทั่วทั้งสนามรบพลันนิ่งเงียบไปจังหวะหนึ่ง ทันใดนั้น ตุบ ด้านล่างกำแพงเมืองศพไร้หัวของหมายเลขหนึ่งที่ขี่ม้าอยู่ก็พลันตกลงมากองกับพื้น ต่อจากนั้นเลือดก็พุ่งออกมาจากลำคอราวกับน้ำผู้ย้อมโคลนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็วอัศวินเกราะดำที่หยิ่งยโสส่งเสียงเอตโรเย่อหยิ่งผิดปกติเมื่อวินาทีก่อน แต่วินาทีต่อมาไม่ทันจะกลับออกไปก็ถูกนักรบสามดาวแลมพาดตัดหัวเข้าซะก่อน ไม่มีใครคิดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดที่นิ่งเงียบมาตลอดจะทำการโจมตีโหดร้ายแบบนี้ขึ้นมา มันสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนที่สุดว่าในตอนนี้ว่าพลังของนักรบสามดาวไม่ใช่อะไรจะหยุดยั้งได้ ติ๋ง ติ๋ง แลมพาร์ดดูราวกับเทพแห่งความตายยืนตระหง่านอยู่บนกำแพงเลือดสดค่อยๆไหลมาจากหัวที่อยู่ในมือของเขาดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตายตาไม่หลับ ดูถูกราชาของข้าทำลายหมวกเกราะในการเจรจาสมควรตาย แลมพาร์ดใช้คลื่นพลังช่วยให้เสียงของเขาดังออกไปให้ทุกคนในสนามรบได้ยินกันอย่างชัดเจน และเน้นเป็นพิเศษกับคำว่าสมควรตายคำสุดท้าย เหมือนกับฟ้าผ่าตอนกลางวันแสกๆดังกึกก้องไปทั่วฟ้ากองทัพเกราะดำฝ่ายศัตรูอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัวจนตัวสั่นทำให้กองทัพไม่เป็นระเบียบ ตามประเพณีสงครามที่สืบทอดต่อกันมาของแผ่นดินอาเซรอตในระหว่างที่เจรจาแม้ว่าการเจรจาจะล้มเหลวก็ไม่สามารถทำลายหรือให้หมวกเกราะที่ปลายหอกตกพื้นได้ ไม่อย่างนั้นจะถือว่าหยาบคายอย่างมากและเป็นการทำให้เกียรติของพระเจ้าต้องมีมลทินหมายเลขหนึ่งทั้งทำลายหมวกเกราะทั้งดูถูกราชาของฝ่ายตรงข้ามการกระทำแบบนี้ แม้จะถูกแลมพาดฆ่าตายก็ไม่สาสมกับความผิด ซุนเฟยมองแลมพาดในใจก็พลันกระตุกขึ้นมา นี่คือยอดฝีมือ ในสงครามเมื่อวาน แฟรงค์แลมพาร์ดถูกแรนดุกนักรบระดับสามดาวฝ่ายศัตรูเข้าพัวพันตลอดจึงไม่ได้แสดงความสามารถออกมาได้เต็มที่ แต่เมื่อครู่ที่กระโดดลงไปสังหารนักรบระดับหนึ่งดาวเพียงชั่วพริบตาประหนึ่งกับคำพูดของกวนอูที่ว่าเด็ดหัวนายทหารเหมือนดั่งล้วงของในกระเป๋าต่อหน้ากองทัพฝ่ายศัตรู พลังที่ไม่เป็นรองใครเพียงการกระทำที่เรียบง่ายก็สั่นคลอนกองทัพศัตรูได้พลังแบบนี้นี่คือยอดฝีมือ ซุนเฟยคิดในใจด้วยพลังของตัวเองตอนนี้คงไม่อาจทำแบบนั้นได้ แต่ด้วยนิสัยโอ้อวด ซุนเฟยไม่มีทางปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ไปแน่เขาเห็นโอกาสที่หาได้ยากในใจพลันตื่นเต้นรีบกระโดดขึ้นบนกำแพงขวานยักษ์ในมือชี้ไปทางอัศวินทั้งสามที่ยังคงตกตะลึง แล้วตะคอกออกมาอย่างโมโหว่า ไสหัวไป ในน้ำเสียงโมโหของซุนเฟยแฝงด้วยทักษะคำรามของคนเถื่อนด้วย ด้วยระยะที่ห่างกันเกินไปและไม่ได้อยู่ในขอบเขตของทักษะคำรามอัศวินเกราะดำจึงเพียงแค่ตกใจไม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกกลัว แต่เป้าหมายของซุนเฟยไม่ใช่อัศวินเกราะดำที่เป็นนักรบระดับหนึ่งดาวทั้งสามแต่เป็น ม้าที่พวกเขาขี่ ม้าพวกนั้นไม่ได้มีพลังนักรบระดับหนึ่งดาวนี่ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป The King
เดอะคิง
มิติอาณาจักรราชา
มิติอาณาจักรราชา